คันนี้มาพร้อมกับ Yaris Hatchback 5 ประตูนะครับ เป็นตัว X Herbal ด้วยปี 2022 นะครับผมนี่เป็นตัว X Herbal บอกเลยว่าเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับวันนี้บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดนะของเรานะ สีแดงนะครับหล่อๆแบบนี้ได้เป็นตัวท็อป X Herbal นะครับ ตัวรถจะเป็น 2 สีนะครับ สีแดงเป็นตัวรถแล้วก็หลังคาเป็นสี Black Top นะครับ สวยๆเลยนะครับกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับผมนะครับเป็นสีดำ Piano Black นะครับด้านหน้านะครับผม โลโก้โตโยต้าเนี่ยมาพร้อมกับเรดาร์นะ มีเรดาร์ให้นะครับผม Adaptive Cruise Control มีครบหมดนะครับ ไฟเป็น LED นะ แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับผมนี่สเกิร์ตรอบคันนะครับสำหรับ X Herbal นะครับได้เป็นสเกิร์ตรอบคันด้านหน้าหล่อๆเลยนะครับผมซุ้มล้อมีให้นะครับ ส่วนตัวล้อนะครับผมเป็นล้อ X Herbal เลยนะครับผมแบบนี้นะเป็นล้อ X แบบนี้นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับหลังคานะครับสี Black Top นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับภายในของเรานี่สวยๆเลยนะครับเบาะหนังนะครับลาย X Herbal นะครับผมแบบนี้เท่ๆนะครับออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะสำหรับตัวท็อปนะครับคมนะครับเป็นคมแท้ยาริสนะครับผมแบบนี้นะแผ่นนะครับเพจอะไรสวยมากๆนะครับผมของยาริสเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนี่หน่อยนะครับผมนี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับรอยหุ่นยนต์จากโรงงานปั๊มขึ้นรูปมาเลยนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนะรถเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับและเป็นตัวพิเศษนะครับตัว X Herbal นะครับตัวครบรอบ 60 ปีโตโยต้าด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับนี่แผ่นเพจนะครับสวยๆนะครับน็อตทุกบานยังไม่เคยขยับนะครับมาดู แถวที่นั่งผู้โดยสารกันนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนเดิมนะครับเป็นลาย X Herbal สวยๆแบบเดิมเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยนะครับผมด้านหลังนี่ไฟเป็น LED แล้วนะครับแล้วก็นี่ยาริสเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เป็น X Herbal เป็นสีดำ Piano Black สวยๆแบบนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะครับที่สวยเลยนะครับหลังสีเดียวกับหลังคา Black Top นะครับ เสาอากาศคีบฉลามมีให้นะครับนี่ครบรอบ 60 ปีโตโยต้านะครับเพราะว่าปี 22 นะ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันหน่อย นี่ นะครับนี่ด้านในนะสวยๆเลยนะครับ นี่ถาดของยาริสแท้นะครับผมแล้วก็นี่นะครับที่ปะยางอะไรมีให้นะที่ปะยางนะครับมีให้แบบนี้นะครับแล้วก็น็อตต่างๆนะครับตัวน็อตต่างๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับน็อตหัวน็อตไม่เคยถอดนะแล้วก็โช้คเนี่ยบอกเลยว่ายังสภาพเดิมๆเลยนะครับผมน็อตทุกตัวนะบอกเลยนะเนี่ย สวยๆนะครับผมโครงสร้างนะครับด้านข้างเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าไม่ได้กอไม้นะครับผมเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับผมเนี่ยดูเหลี่ยมสันตัวรถด้านขวามั่งนะครับสวยๆเลยที่จับเปิดประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่ามี ลายคาร์บอนให้นะครับแบบนี้ที่กันรอยเนาะฟิล์มกันสาดเนี่ยติดที่เรียบร้อยหมดแล้วนะยังแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่มาดูภายในนะครับผม นี่กุญแจเรามีให้2ดอกนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะก็คือเหยียบเบรกกด Engine Start ได้เลย นี่ นี่เป็นไงพวงมาลัยสวยๆนะเป็น two-tone นะสีดำตัดกับสีน้ำตาลได้อย่างสวยเลยนะครับพวงมาลัยนี่เป็น3ก้านทรงสปอร์ต multifunction ซ้ายขวาเลยครบเต็มระบบนะหน้าจอเรือนไมล์นะครับมีหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่ให้นะเห็นไหมเลขไมล์เพียง 98,000 เท่านั้นนะบอกเลยนะไม่ถึงแสนนะเป็นตัวท็อปแบบนี้นะครับหน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสนะ นี่ระบบสัมผัสนะนี่เห็นไหมเชื่อมต่ออะไรได้บ้างนี่ครับดูมี บลูทูธเนาะนะครับ Android นะครับ Android Auto มีให้นะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็แอร์นะครับในส่วนของแอร์เป็นแอร์ออโต้นะเย็นจริงๆนะสำหรับ Toyota ทุกรุ่นนะบอกเลยว่าแอร์นี่เป็นทีเด็ดของเขาแล้วมีจอดิจิตอลตรงกลางนะครับคอนโซลนี่สวยๆเลยมีแนวตั้งมันเป็นหน้าจอยาวๆเลยนะครับแล้วก็เป็น เกียร์นะครับเป็นออโต้แบบ CVT ขั้นบันไดเนาะนะครับปรับ change เกียร์ได้นะครับเป็น S กับ B เนาะนะครับเกียร์ S ก็ใช้ speed B ก็ใช้ขึ้นลงเขานะครับทางลาดชันเนาะเบรกมือเป็นแบบมือแบบนี้นะครับแต่คันเนี้ยบอกเลยว่าเนี่ยได้ออปชั่นมาเยอะจริงๆนะเห็นไหมขนาดกระจกมองหลังยังเป็นแบบตัดแสงออโต้เลยนะครับไฟในตัวรถติดดีทุกอย่าง นะครับผมนะเลย Adaptive Cruise Control มีเลยลงเรดาร์ครบนะแล้วก็นี่นะครับกระจก นะครับแต่งหน้านะครับผมมีให้มาแบบนี้โอ้โหหล่อจริง ในรูป นี่นะครับผมฝั่งนี้ก็มีให้นะครับ ให้คนแต่งลงแต่งหน้าได้นะครับแบบนี้ออปชั่นแบบนี้นะกล้องบันทึกหน้าหลังมีให้แบบนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเรามาดูในห้องเครื่องกันผมบอกเลยว่า เดิมจริงๆนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ ที่บอกเลยว่าประหยัดมากๆรุ่นนี้ที่ผมกล้าพูดขนาดนี้เพราะว่าตัวผมใช้จริงนะผมแบบขับรถยาริสอยู่นะครับเครื่องยนต์เป็น Duo VVTiE นะครับผมเป็นเบนซินขนาด4สูบขนาด 1,200 cc หรือว่า 1.2 นะเป็นตัว X-Turbo เนาะนะครับเครื่องยนต์ก็จะมีมอเตอร์อยู่ด้านข้างนะ นี่นะครับเหมือนคล้ายๆ Mild Hybrid นะครับนี่นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับกล่อง ECU ก็อยู่ด้านในนะกล่อง ECU อยู่ด้านในครับห้องเครื่องนี่สวยๆใสๆนะดูที่น็อตที่กระโปรงได้นะครับนี่ยังไม่เคยถอดนะเดิมๆเลยคานไล่มาได้เลยเนี่ยคานเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับจุดแต้มเม็ดอาร์คจากโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ คานลื่นๆนะครับด้านหน้านี่ไม่มีชนหนักนะน็อตทุกอันยังไม่มีขยับนะครับเนี่ยคานด้านข้างฝั่งหนึ่งนะสวยๆเลยหัวน็อตนะครับไม่ได้มีสนิมอะไรมีเม็ดอาร์คครบนะครับนี่ นะครับ น็อตยังไม่เคยถอดนะครับสีฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมสีฝากระโปรงอยู่บอกว่าเดิมๆเลยนะครับมีแบบสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบหมดนี่นะครับผม แล้วก็แผ่นเก็บเสียงกันความร้อนเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับแผ่นเก็บเสียงกันความร้อนนะครับไม่ต่างจากป้ายแดงคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพนะเกิน 90% นะครับสภาพเกิน 90% นะครับ จากป้ายแดงเป็นตัวท็อปนะเพราะว่าตัวเนี่ยตัวพิเศษเนาะป้ายแดงอ่ะผมว่าอยู่ประมาณ 700,000 นะแต่นะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะปี 22 คันนี้นะครับ X-Turbo คันนี้เหลือราคาเพียง 479,000 บาทเท่านั้นนะโห 479,000 บาทกับ X-Turbo นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แค่สีก็สวยแล้วนะครับสีแดงจัดจ้านแบบนี้เนาะนะครับที่สวยแล้วก็หลังคาเป็น black top นะครับ ถ้าใครสนใจ Yaris Hatchback นะครับคันนี้นะสามารถติดต่อเลขหมายด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม